การพัฒนาเด็กที่ดีคือการให้ความรัก ความอบอุ่น และให้โอกาสเด็กเป็นทรัพยากรที่มีค่า และเป็นกำลังสำคัญของชาติ จึงต้องได้รับการพัฒนา ปกป้อง คุ้มครองสิทธิ ตั้งแต่แรกเกิด อย่างเท่าเทียมกันทุกพื้นที่ในประเทศไทย ตามหลักสิทธิมนุษยชน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กช่วงปฐมวัยมีความสำคัญมาก เพราะเป็นรากฐานที่มีผลต่อคุณภาพ และประสิทธิภาพคนตลอดชีวิต และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด การเรียนรู้ในช่วงวัยนี้ จะส่งผลกระทบในระยะยาวต่อคุณภาพชีวิตของคน เพราะเป็นช่วงที่สมองมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังนั้นสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบตัวเด็ก การเลี้ยงดู การดูแลอย่างใกล้ชิด อบอุ่น รวมถึงความพร้อมในการตอบสนองความต้องการพื้นฐานตามวัย อย่างมีคุณภาพทุกด้าน ในปัจจุบันประเทศไทยมีเด็กปฐมวัยตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี จำนวน 4.5 ล้านคน และผลสำรวจโดยกรมอนามัยตั้งแต่พุทธศักราช 2542 ถึง 2560 พบว่า30%เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการไม่สมวัย โดยเฉพาะด้านภาษา นับเป็นวิกฤตร้ายแรงต่อการพัฒนาคุณภาพทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการสร้างประเทศให้เจริญรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ในสภาพสังคมที่บิดามารดา และผู้ปกครองส่วนใหญ่มีความจำเป็นต้องนำเด็กปฐมวัยไปรับบริการการดูแลและพัฒนาในรูปแบบต่างๆ ที่มีคุณภาพแตกต่างเหลื่อมล้ำกันมาก ระหว่างกลุ่มมีโอกาสกับกลุ่มด้อยโอกาส ระหว่างการจัดการศึกษาเร่งเรียนจนเครียดกับแบบละเลยขาดความเอาใจใส่ ดังนั้น การพัฒนาคุณภาพของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กจึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วน
ทำไมเราถึงต้องมาพัฒนาเด็กปฐมวัย ก็เพราะว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยนะคะ เป็นช่วงซึ่งสำคัญที่สุดเลยในชีวิตมนุษย์ เราเริ่มตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์นะคะ แล้วก็พอคลอดออกมาแล้วเนี่ย สมองจะเติบโตเร็วที่สุดเลย แล้วก็จะมีช่วง เราเรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาสในการพัฒนาอย่างมากเลยและเร็วที่สุด แล้วไม่เคยทำแบบนี้ได้อีก ในอายุถัดไปอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราตอบสนองความต้องการ ให้เด็กได้ครบถ้วนเนี่ยนะคะ เราก็จะได้คนดีคนเก่ง สมองก็ปราดเปรื่องนะคะ
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2562 เห็นชอบร่างมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ และประกาศใช้โดยให้ยกเลิกมาตรฐานศูนย์เด็กเล็กแห่งชาติ ซึ่งคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2554 และให้ใช้มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเป็นมาตรฐานกลางแทน และให้กระทรวงที่เกี่ยวข้อง พิจารณานำมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ไปใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและรับผิดชอบ มีการบริหารจัดการ การประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อยกระดับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งรัฐและเอกชน เป้าหมายในการใช้มาตรฐานคือ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทั่วประเทศ ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกัน ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็ก สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชน โรงเรียนอนุบาลรัฐและเอกชน เป็นต้น ประมาณ 53,230 แห่ง
การพัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศไทยให้มีคุณภาพ มีพัฒนาการที่สมวัยนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่ทุกหน่วยงานจะต้องร่วมมือกันส่งเสริมสนับสนุนและบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้เข้าถึงการบริการที่ตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานตามวัย มีคุณภาพทุกด้านอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันทั่วประเทศ โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็ก กรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นคณะอนุกรรมการประสานและส่งเสริมการพัฒนาเด็กปฐมวัย ได้ร่วมกับคณะอนุกรรมการอีกหลายคณะจัดทำมาตรฐาน เพื่อให้เป็นมาตรฐานกลางของประเทศ และได้จัดทำระบบประเมินออนไลน์ ตามมาตรฐานชาติขึ้น เพื่อให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกสังกัดทั่วประเทศได้ประเมินตนเองในระบบ และประเมินผลเป็นภาพรวมของประเทศ และร่วมกันพัฒนาให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทุกแห่ง มีคุณภาพตามมาตรฐานในสังคมต่อไป
องค์ประกอบของมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ ประกอบด้วย 3 ด้านได้แก่ มาตรฐานด้านที่ 1 การบริการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานด้านที่ 2 กระบวนการดูแลจัดประสบการณ์เรียนรู้และเล่น มาตรฐานด้านที่ 3 คุณภาพเด็กปฐมวัย ครอบคลุมเด็กปฐมวัย อายุตั้งแต่ 0 ถึง 6 ปี หรือก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่ 1
มาตรฐานด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยใช้ PDCA มาใช้ในสถานพัฒนาเด็กของเรานะคะ มาตรฐานที่ 2 คือเรื่องครู ผู้ดูแลเด็ก มีการพัฒนาศักยภาพในการดูแลเด็กอย่างต่อเนื่อง ด้านของ คุณภาพเด็ก เราจะวางแผนในเรื่องของการพัฒนาเด็กในแต่ละวัน จะแยกออกเป็นพัฒนาการเดี่ยว พัฒนาการกลุ่ม
การพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ท้องถิ่น พ่อแม่ ผู้ปกครอง ครอบครัว ชุมชน ภาคประชาสังคม รวมถึงบุคลากรทุกหน่วยต้องมีความเข้าใจและตระหนักในความร่วมมือที่ต้องช่วยกันดูแล ส่งเสริมให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทั่วประเทศทุกบริบทให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเด็กปฐมวัยมีโอกาสได้รับการพัฒนาให้มีพัฒนาการสมวัยนำไปสู่การเป็นพลเมืองคุณภาพในสังคมที่ท้าทายในศตวรรษที่ 21 ต่อไป